Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere. I don't need any hero to save me. I don't know why the kids always crying. I've been
สวัสดีครับ ช่องเครื่องมือดีๆนะครับ คราวนี้เราก็จะมารีวิวบ้านนะครับ แล้วก็จะบอกงบประมาณรายละเอียดแล้วนะครับ อันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ รวมโซลาร์เซลล์โคมไฟหน้าบ้านรั้ว รั้วนี่ทำฐานรากนะครับ รั้วนี่ไม่เกี่ยวกับตัวบ้านเนาะ ค่าแรงห้าพันก็ได้อย่างนี้เลย วัสดุมันก็รวมไปกับค่าบ้านนะครับ นี่ครับตัวบ้าน เป็นปูนเปลือยลอฟท์นะครับ ก็วัสดุเกรด เอ ทั้งหมดนะครับ รวมถังน้ำตรงนั้นด้วยนะครับ เป็นเพิ่มขึ้นมา อันนั้นทำเพิ่มเติมนะครับ เอาเป็นว่าสรุปแล้วรวมหมดทุกอย่างเลยนะครับ ประตู ถังน้ำปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ขึ้นเสาโซลาร์เซลล์ เดินไฟดึงสายไฟนะครับ เดินสายไฟจากตรงนี้ เบ็ดเสร็จรวมแล้วก็อยู่ประมาณสี่แสนนะครับ นี่ครับตัวบ้าน เป็นปูนเปลือยลอฟท์นะครับ อันนี้รวมหน้าต่างนะครับ รวมหน้าต่างเรียบร้อยเฉพาะหน้าต่างกับประตูนี้ก็ เรียกช่างนอกมาก็ประมาณสามหมื่นครับ คือหน้าต่างจะทั้งหมดเอ่อสองสี่หกบานนะครับ ประตูบานเลื่อนหนึ่งสวิงหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นบานเลื่อนนะครับ อันนี้เป็นสวิงนะครับ ทั้งหมดก็จะ เอ่อสองห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงโล่งนะครับ ช่างก็บอกให้ตีปิดแต่ผมว่าชอบโล่งๆมากกว่านะครับ เพราะว่าบรรยากาศแบบ วิวมันสวยนะครับถ้าไปอยู่ตรงโถงโล่งนี่ลมจะเย็นสบายเลย จริงๆแล้วตอนแรกจะทำตรงนี้เป็นโรงจอดรถนะครับค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ประมาณ เฉพาะตัวบ้านกับตรงนี้เป็นโรงจอดรถไม่ปูกระเบื้องเนี่ยนะ ไม่ปูกระเบื้องไม่ต้องตีฝ้าตรงนี้ มันก็อยู่สามแสนนิดๆนะครับนี่เราทำตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ห้องนี้ทำเพิ่มขึ้นมา ก็จะเพิ่มมาอีกประมาณก็เกือบเป็นแสนนะครับเพราะว่ามันมีค่ารั้วค่าโซลาร์เซลล์ด้วย นี่นะครับ ห้องนี้ก็จะสี่คูณสามเมตรนะครับ เดี๋ยวรอกล้องปรับแสงแป๊บนะครับ อ่านี่นะครับ หน้าต่างจะเป็นบานผลักทั้งหมดนะครับ ตีฝ้าเรียบร้อย เดี๋ยวจะไล่เรียงวัสดุให้ให้ ให้ดูนะครับ กระเบื้องนี่คอตโต้หมดเลยนะครับ กระเบื้องที่ใช้นี่ เราใช้ของคอตโต้หมดเลย นี่นะครับนะครับ กระเบื้องเป็นคอตโต้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็รวมถึงในนี้ด้วยเป็นกระเบื้องทั้งหมด สุขภัณฑ์ก็เป็นของคอตโต้นะครับพวกนี้รวมสุขภัณฑ์เรียบร้อยเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ แท้งน้ำพันลิตรสองลูกนะครับนี่ครับห้องน้ำ ของคอตโต้หมดนะครับ มีช่องแสง นี่ก็จะเป็นช่องแสงนะครับพัดลมดูดอากาศเป็นของพานาโซนิกนะครับ อันนี้ก็รวม ค่า ประตูอีกบานประตูจะมีสองฝั่งนะครับ รวมปั๊มรวมถังพันลิตรสองลูกนี่ของคอตโต้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้เป็นที่ช่าง นี่ครับ เพิ่มเติมเข้าทางนี้ก็ได้นะครับรวมลูกบิดรวมทุกอย่าง ไฟรอบบ้าน โคมไฟรอบบ้านนี่ก็รวมนะครับอันนี้เข้าอีกทางนะครับ นี่ มีโถฉี่ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของแท้งน้ำนะครับระบบประปารวมนี่ด้วยนะครับระบบกรองน้ำ อ่านี่เราทำหลังคาไว้ นี่ นี่คือปั๊มน้ำระบบน้ำนะครับ นี่ นี่ก็หน้าต่างอีกสองบาน อันนี้จะทำเป็นบ่อธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ อันนี้ก็ ระบบห้องน้ำนะครับ ก็รวมทั้งหมดแล้ว หลังคา หลังคานี้จะแพงหน่อยนะครับ หลังคาเราจะเป็นหลังคา พี ยู โฟม ตัวหลังคาเนี่ยจะหนา สามจุดห้า เป็นแบบหนา แล้วก็ฉีด พี ยู โฟม เข้าไปนะครับ กลางวันก็ไม่ร้อนนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อนกันเลย ถ้าดูดีๆเราจะทาสี ทาสีไว้ตรงขอบหลังคานะครับ สีน้ำตาลเห็นไหมเออ อ่า ครับ ประตูก็จะเป็นกระจกเขียวนะครับ ขอบดำ กระจกเป็นกระจกนิรภัยหนานะครับ อาจจะเห็นโคมไฟ รอบบ้านเลย อันนี้รวมแล้วนะครับ ทั้งหมดก็ประมาณสี่แสน อันนี้ครับ ชานนอกเรียบร้อย อ่างนี่ก็รวมประปาทุกอย่างนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนสั่งซื้อของเอง ช่างเขาก็ดิวไว้ เขาก็จะเบิก เราก็จะใช้แต่ของเกรดดีนะครับ อันนี้โซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้นเสาไว้ นะครับ กระเบื้องคอตโต้ล้วนๆ หลังคาเฉพาะตัวหลังคาตัวนี้รวมขอบข้างก็ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ใช่ หลังคา รางน้ำเนี่ยครับ เห็นไหม มันจะมีรางน้ำ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นรางน้ำนะครับ แพงมากนะครับ รางน้ำอันนี้ เอ่อ เป็นอะไรนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น เป็นพลาสติกอะครับ เป็นอะไรไฟเบอร์ เป็นอะไรนี่แหละครับ ซึ่งจะไม่ซีดนะครับ เฉพาะตัวรางน้ำเนี่ย หน้าหลังนี่ก็ น่าจะ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ไม่รวมท่อพวกนี้นะครับ ท่อพวกนี้ ก็ท่อสำเร็จไม่ได้ทาสีนะครับ ท่อนี้ สาม สี่เมตรสามร้อยนะครับ นะครับ ก็ได้ดั่งใจครับที่ตอนนี้บ้าน สวยได้ดั่งใจผมเลย ผมว่ามันราคามันก็มาพร้อมคุณภาพนะครับ สำหรับผมก็คิดว่ามันโอเคครับ ใช้ได้เลย ก็เอาไว้เป็นพิจารณากันนะครับ อ๋อนี่ต้องให้เครดิตนะครับช่างชาตินะครับราชบุรีนะครับอันนี้จอมบึง เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับในเขตจอมบึงนี่ พื้นที่ใกล้เคียงนี่เขาจะรับสร้างนะครับช่างใจดีครับ ก็ออกเขียนแบบให้เรียบร้อยเขียนแบบขออนุญาตก่อสร้างให้เรียบร้อย แบบนี้เราก็เอาไปยื่นขอทะเบียนบ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรช่างไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาไว้พิจารณานะครับ ก็จบรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ ช่องเครื่องมือดีๆนะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งก่อสร้างการเกษตรนะครับต่อไป ก็มีคลิปการเกษตรไว้พอสมควรแล้วเนาะ ก็ไปดูได้นะครับในช่องเครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าใช้แบต นี่นะครับใช้ดีนะครับเนี่ย ล้วนๆเลยครับ เครื่องเดียวก็พอดีอะครับ พอใช้ใช้ไปแบตมันก็จะอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงพอเหนื่อยครับแล้วก็ได้พัก มีเพื่อนบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับ